เอาผีไหม ฮะ กูไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้มาทำอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเอาเอาเอามาทำอะไร พาหน้าเองใช่ไหมโอเคมา แกะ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  เนี่ยเขียนนี่ เขียนเลย อันนี้ถือถืออันนี้เขา มา ไอ้นี่ที่มากับลูกชายแล้วไอ้นี่ใช่ไหม กูจำได้อยู่ไอ้เหี้ยแม่งแดกเหล้ามาอ้วกซะเลยมึง ใช่ไหม เออเธอนี่จะแดกเหล้าอีกไหมเนี่ย เหี้ย เอาแมสมาเอาแมสออก ก่อนจะขังกูต้องละเลงให้ก่อนอะ อืมสวยมานี่ห้ามลบนะ ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย ถักอะไรวะ ไม่ต้องปิดอีฮะ ถักอะไรวะ อะไรมึง อ๋อโหเหี้ยคุณว่าอะไร นี่หอยทองถักแน่เลยเนี่ย มันถักแต่ขละไง หันหน้ามา มาเนี่ยทีนี้มึงเอาแมสมาปิดกูจะดูผีมานี่ไอสัตว์จะเรียกผีแล้ว เออเดี๋ยวก่อนมึงไอ้ห่ากูจะดูให้มึงเช็คไอชิบหาย ใจเย็น อันนี้มันคือลูกศิษย์เก่าแบบเก่าๆกูเลยต้องมาดูหน่อยไง นิดนึงหลับตานะทำจิตสมาธินะ อิติปิโสภควะกุบารยระยะบารยระกุบารยหลับตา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 กุบารยระบารยบารยระบารยกุบารยระยะระบารยระบารมีอะไรที่อยู่ในกายที่ค้างอยู่นะออกมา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 มึงออกมาออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาออกมากุบารยระออกมาออกมาไปวันนี้ออกไปกุบารยระยะบารยบารยออกไปเลยกุบารยระบารยระบารยกุบารยระบารยบารยออกไปเลยกุบารยกุบารยระบารยระบารยกุบารยกุบารยเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมึงยังไม่เคยโดนมีดเล่มนี้ไง ออกไม่ออกไป ไปไม่ไป มึงกูให้มึงเลือกเอาว่ามึงจะสู้หรือมึงจะยอม ฮะ อะไรมึงร้องไห้ทำไมมึงจะสู้หรือจะยอมอีห่ามึงแดกแต่พริกแต่ไม่เคยโดนมีดเล่มนี้ จะสู้หรือจะยอม ให้เลือกกูบาลายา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 จะสู้หรือจะยอม เอายังไงจะสู้หรือจะยอม กูบาลายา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 จะสู้หรือจะยอม อะไร จะสู้จะยอม เอาวะอยู่ในด้ามมีดอยู่ไหม เอายังไงจะสู้หรือจะยอม ฮะ เอ้ย มึงจะสู้หรือมึงจะยอมเอ้ย ฮะ มึงจะสู้หรือจะยอม เอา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  โอ้ยเอาเก้าอี้มาดิ มาดิแสดงว่าสู้นะ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปเบาออกไปอีฮา แหมทาซะหน้าขาวเป็นผีสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะไป ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะ
ปั้มมือปั้มมือปั้มมือ ปั้มมือ มือปั้มปั้ม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มือปั้ม
สักปั๊มมือ
มือเอามือปั้มมือ
สักขะทาวุธังไป
แล้วกดไว้
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธังไปสักขะ ออกไม่ออกจะยอมไม่ยอมไป ไม่เคยโดนเนี่ยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง ยอมเอา ไปเปล่า จะไปหานายมึงหรือมึงจะไปเกิด กลับไปหานายมึงเปล่าเดี๋ยวส่งไปให้เอาไง เอาไม่เอา ไปหานายมึงจะไปที่ชอบที่ชอบ ไปเกิดหรือยังไงเอาไงมึง ไอ้ผีเอายังไง มานั่งทำหน้าเป็นคนอยู่ได้ที่ให้กูเคืองลูกตากู ไปไม่ไป ยอมแล้วนี่ยอมแล้วจะไปไหนบอกก่อนกูได้พาไปถูก แน่นะมึงเป็นหญิงเป็นชาย
ปล่อยมือ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงนะ ตายนานยัง ตายนานแล้วไปพูดไปเกิดนะวันนี้ ไปพูดไปเกิดนะ ไปนะ รู้เปล่า อีหามาลงเสน่ห์มันจะเข้ายังไงล่ะ เออไปเกิดนะเอาประคองลุกขึ้นมา หาย หายไอ้ผี
เข้าไป เข้าไปใกล้
หายมาคิดถึงบุญนะไอ้วิญญาณผู้หญิงดวงนี้คิดถึงบุญไว้นะมึงนะหาได้เกิดทีไอ้ที่หายมาแดกอาทิตย์นะแล้วก็หายต่อมไปเลยนะ
เอาไปอีก
กูบอกไว้ไง คิดถึงบุญนะบุญอันใดที่กูเคยได้ทำไว้นะขอส่งให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อมดหมอผีจะไปเกิดในที่ดีนะสัตว์เปสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เจ็บใจเจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะแต่ว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าพยายามราชเข้าใจนะ ไปนะเอาบุญไปนะเออไปนะบอกว่าทำบุญให้กูนะไม่ยยมรู้อ่ะเอา นะแต่มีบริวารยักษ์นะมีบริวารยักษ์มารับนะบริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณของผู้หญิงดวงนี้นะณที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะมารับไปนะมารับไปนะไปละไปละออกจากร่างนี้นะไปไปไปมึงไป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 นะไปนะไปนะถอยไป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 ถอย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 อย่าจับนะถอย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 ไป ไปมารับไป มารับไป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 นะมารับไปนะมารับไปนะ มารับไปนะมารับไปนะมารับ มารับไป มารับไปนะ ไปปิดกูว่าแล้วให้ปิดไฟที่เฮียร้อน ปิดเลยเฮียกูว่ามันกูร้อนๆนะ กูลืมกระทาเลย แม่ไม่ได้ใช้เลย อ๋อเฮียของไอโทอยู่นี่กูว่าของไอโทหายไปไหนวะตกใจ เอาอีหาเลยบอกผีหายไปแล้วไงมึงหมดแรงเลยมึง ไอ้ ไหน ลืม อะไร จะพูดอะไรวะอ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่แหมลืมเลยโทษที โอ้ ไงมึง มัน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  ไปลุกอีหาไม่ใช่เตียงนอน ตรงนี้เขารอคิวเยอะแยะ ไปสวยเลยกูเสริมให้เรียบร้อยแล้วเชิญกลับบ้าน มึงหันหน้าให้เขาดูหน่อยไอสัตว์เขียวขึ้นอืดเลยมึง เหี้ย ไม่เจ็บใช่ป่ะ เจ็บไหม เอาอีกหน่อยมา ไป เชิญนะ เอายังจะเอาทองอ่ะนะเอาปลอบใจปลอบใจ กูขอโทษแล้วกัน หมดเลยมึงกลับมาแบบสวยๆเสริมดวงไอ้เหี้ยกลับไปแบบนะหมดสภาพ อะไรนะหมดทุกข์หมดโศกเลยนะ แบมือนะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคนะ อธิษฐานดีๆนะ ไอ้เหี้ยเวลาของหมดแม่งไอ้เหี้ยเทพลงเนี่ยกูบารยาบารยาบารยา เวลาอยู่ก็ไม่ช่วยไอ้เหี้ยเวลาของหายมาไอ้ไม่ใช่เวลาของหมดเนี่ยจะลง ฮะ ไป ครูบาอาจารย์ลงเทพไปเชิญ โอเคเพิ่งมามา ไม่ได้ให้ที่อยู่มาใช่ป่ะโอเคมา อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวกูนั่งเลงก่อนนี้ใครมีผีอยู่มั้ง ไปเชิญ สองอันแล้วมีอันนึง ไปมานี่มีการผีด้วยนะสีพึ่งอันนี้ไอสัตว์เอ้ยไล่ผีไง ครบรถ สีพึ่งทั้งเสน่ห์เมตตาและกันผีเอาไปใช้ เชิญ ไปกลับดีๆนะเขียวเชียวมึง